เอ้า ลูก
ครับ
อุ้ย ได้บั้งข้าวหลามมาใส่ละ
มันบ่แม่นบั้งข้าวหลาม
บั้งข้าวหลามพ่อว่าอยู่มันเป็นบั้งหยังคั่น
บั้งไล่นก
โอ้ อันนี้ติบั้งไล่นกอ่ะ
แม่นครับ
อันจารย์ลอยยิงต่ำๆอยู่หั่นน่ะ
แม่นครับ บ่อันตรายต่อผู้ใช้
บ่อันตรายต่อสุขภาพ
แม่นครับ
บุ้ย อันนี้เป็นผลงานการผลิตจากไสครับ
จากดอกแก้วครับ
จากดอกแก้วใจดี
แม่นครับ
หรือว่าสูงเป็นตาซัง
แม่นครับ
<laughs>
นี่ๆๆ ปลาป๋อง
วัตถุวัสดุ
ปลาป๋อง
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 โอ้ เอาปลากระป๋องที่กินแล้ว
กินแล้ว
กระป๋องเปล่ามัน
ป๋องเปล่า
เอามาประกอบกัน
ล้างดีๆ ตากแดดไว้ซะก่อน
โอ้
นี่ๆๆ
บาดนี้มันเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิดังบาดนี้
ใส่แอลกอฮอล์
นกมันจั่งสิย้าน
แอลกอฮอล์ 100%
ใช้แอลกอฮอล์ 100%
แม่นครับ
75% ก็บ่ได้
บ่ได้ มันมีน้ำแร่ผสม
85 ก็บ่ได้
บ่ได้
ต้อง 100% อย่างเดียว
100%
แอลกอฮอล์บริสุทธิ์
แม่นครับ
เอาเบิ่งวิธีทำพี่น้อง อันนี้ดอกแก้วใจดีเพิ่นการันตีว่าไล่นกได้ผล
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ฉีดเข้าไปในบั้งนั้น 10 เทื่อ
แม่นครับ
โอ้ บาดนี้คือประกอบ
ประกอบ
โอ้ เอาพี่น้องเบิ่งสูตร อันนี้คือเป็นสูตรไล่นก ว้าว มาเด้อขวัญเอ้ย คือว่านับให้พ่อเนี่ย อุ้ย พาด อันนี้คือมีแต่เสียง
แม่นครับ
บ่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้น
อันตรายครับ บ่เป็นหยังครับ
คือเป็นเสียงนกเขาก็สิตื่น
ตื่นครับ
คิดว่าแม่นคนสิทำลายเขา
ครับ
เขาก็บินหนี
ออกพรรษาก็ยิงได้ ปีใหม่ก็ยิงได้
โอ้ อันนี้สำหรับเหมาะสำหรับชาวนา
แม่นครับ
ผู้ที่ทำนาปังนาปี
นาปังนาปี
ที่นกลงกินเมล็ดเขา
แม่นครับ
โอ้ ปะโถ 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 ปะโถ